ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูแอดออน MineMail กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอันนี่คือหน้าตา guidebook นะเป็นวิธีการ craft ของนะครับผมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะคือเราสามารถเอาแร่ต่างๆมาผสมกับบล็อกต่างๆเพื่อให้ได้กล่องจดหมายแบบหน้าตาแปลกๆฮะเดี๋ยวผมลองเอาทองแดงมาผสมกับนี่ละกันดินหรือบล็อกคอร์สฮะเดี๋ยวผสมให้ดูฮะ ลืมปิด game mode นะขอปิด game mode ก่อนโอเคปิด game mode ละนี่ฮะสูตร craft อยู่ตรงหน้านี้ฮะเห็นไหม เราสามารถเอาทองแดงมาผสมกับคลอสได้หรือมาผสมกับบล็อกดินก็ได้ฮะ ก็จะได้รูปแบบที่ต่างกันไปฮะแต่สุดท้ายแล้วมันทำหน้าที่เหมือนกันเลยคือส่งของนั่นเองฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมขอหยิบมาให้หมดเลย แต่ผมจะไม่ได้เอามาวางให้ดูทั้งหมดนะมันเยอะขึ้นดูดิ <laughs> เห็นไหม lapis ควอตซ์ แล้วก็ทอง แล้วก็ทองแดง แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเหล็ก นี่ครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวครับมาให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งอ่ะตู้จดหมายเหล็ก ตู้จดหมายอะไรอีกดิอ่ะทอง แล้วก็ทองแดง แล้วก็กรวด นี่ฮะแล้วก็ lapis ผสมกับแคนไซต์อ่ะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้คือตัวผมอีกคนหนึ่งเผื่อเอามาลอง test อ่ะเดี๋ยวโยนไปให้ก่อน โอเคครับ นี่ฮะคือหน้าตาของกล่องฮะ วางแหมะเข้าให้และเราสามารถตั้งชื่อได้ด้วยโดยการกดตรงนี้ฮะ นี่มุมนี้ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนชื่อฮะผมจะตั้งว่าอะไรดีอ่ะ1ละกัน001อ่ะขี้เกียจคิดชื่อ 001 <laughs> ไปเลยฮะแล้วก็อันนี้เปลี่ยนชื่อเป็น002ฮะ ปึ๊บ วิธีการส่งของไปให้เราถือไอเทมที่จะส่งอ่ะอยู่ในมือนะถือไว้แบบนี้ฮะแล้วก็กดไปที่ไอตัวนี้นี่ตัวตู้จดหมายปึ๊บ แล้วก็กดไปที่ตู้ที่เราจะส่งเมื่อกี้นี้เราตั้งเป็นตู้2ไว้ใช่ไหมเราก็กดส่งปึ๊บ ของจะมาอยู่ในนี้ฮะ และไอสิ่งที่ผมสงสัยจริงๆอ่ะ คือเราสามารถโด้ของเพื่อนได้หรือเปล่าถ้าเป็นตู้เพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมลองดูฮะ กดวางแป๊บอ้าววางหน้า นี่วางไว้ข้างหลัง โอเค แล้วก็เดี๋ยวลองส่งไปตู้เพื่อนดู นี่ฮะขึ้นเป็นชื่อเพื่อนแล้ว แล้วก็กดส่งไปปุ๊บ อ่ะเราเปิดได้ฮะเราเปิดกล่องได้อยู่ดีฮะและเพื่อนก็เปิดกล่องเราได้เหมือนกัน คือตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าเขาจะทำแบบเจ้าของตู้เปิดได้คนเดียวเท่านั้นถ้าทำแบบนี้มันจะดีมากๆเลยฮะ แต่นี่คือเปิดได้หมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นตู้เพื่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองดูนะตู้เพื่อน รื้อถอน ฮะ รื้อถอนก็ได้ แล้วก็วางเสร็จปุ๊บเป็นชื่อเราแทน เสียดายเลยอะ คือเขาน่าจะล็อกรหัสผ่านได้ หรือล็อกให้แบบยังไงอะล็อกให้แบบเปิดได้แค่เจ้าของตู้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเล่นแบบทุบออกได้หมดเลย วางใหม่ได้อีก <laughs> โอเคฮะสรุปว่า เราเปิดตู้ใครก็ได้ฮะอันนี้น่าเสียดายมากนะโอเคฮะแล้วต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูตู้จดหมายทุกแบบเลยแล้วกันนะ นี่ครับเริ่มจากอันแรกคือทองแดงฮะ นี่ฮะทองแดงผสมคอร์สอันนี้ผมเรียงไว้ให้แล้วนะ อันนี้คอร์สแล้วก็อันนี้หินดำ แล้วก็ไผ่แล้วก็ไม้ แล้วก็หินหยาบ แล้วก็นี่ครับ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นเหล็กฮะนี่ตามนี้เลย ค่อยๆดูกันไปฮะ จริงๆตัวมันไม่ได้ต่างกันเลยนะ เห็นไหม คล้ายๆกันเกือบทั้งหมดเลย โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็นทองฮะ นี่ฮะทอง โอเคแล้วก็เพชร ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แล้วก็นี่ครับคลอส โอเคแล้วก็สุดท้ายลาพีส โอเคไอตัวตู้จดหมายเนี่ยมันไม่ค่อยต่างกันเลยนะเห็นไหมเหมือนกันเลย เป๊ะๆ <laughs> นี่ฮะ เหมือนกันหมด โอเคแล้วก็ไม้ เหมือนกันเลย แล้วก็ไผ่ แล้วก็หินดำ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นบล็อกคอร์ส ตามนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอลองเปิดตู้จดหมายดูหน่อย โอ้โห เนี่ยพอเราวางเยอะๆอ่ะ มันจะงงมากเลยถ้าเราไม่ตั้งชื่อยังไงเราก็ควรจะตั้งชื่อนะฮะ ไม่งั้น เนี่ย ไม่งั้นได้หาตาลายแน่เลยว่ากล่องไหนเป็นกล่องไหน <laughs> แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับผมก็คือไอ้600รูปแบบฮะเผื่อคนสงสัยว่ามันมีแค่นี้มัน600รูปแบบยังไง ก็คือมันสามารถใส่สีได้ด้วยฮะเดี๋ยวผมขอหยิบสีก่อนนะ นี่ฮะ คือมันมีทั้งหมด16สีใช่ไหมฮะแล้วพอคำนวณคูณกับไอ้พวกนี้ที่เปลี่ยนสีได้ทุกสีแล้วมันก็เลยรวมๆกันกลายเป็น600ฮะ นี่เห็นไหม โอเคมันเปลี่ยนอ๋อ อ๋อ ไม่แปลกใจฮะที่ทำไม600รูปแบบ มันสามารถเปลี่ยนสีกล่องได้และเปลี่ยนสีตรงเสาได้แยกกันเลยฮะนี่ฮะกล่องสีเขียวเสาสีชมพู นี่ โอ้โหก็ไม่แปลกใจนะฮะ <laughs> ว่าทำไมมัน600รูปแบบโอ้โหเยอะจัดเลยฮะ นี่ เปลี่ยนสีได้ค่อนข้างจะตามใจชอบอยู่นะ นี่ฮะ <laughs> ใช้ได้เลยฮะ นี่ฮะอยากได้กล่องสีอะไรอยากได้ตู้จดหมายคนละสีไหมได้หมด โอ้โหดีงามมาก แล้วก็กล่องทองฮะ ขอบก็ยังเป็นสีทองอยู่นะ อุ้ยกดผิด นี่ครับ แล้วก็ต่อไปกล่องเพชร เปลี่ยนได้ ยังเจียม นี่ฮะ อุ้ยกดผิด ครอส โอเคแล้วก็ราพีช โอ้ชอบตรงมันเปลี่ยนเสาได้ด้วยเนี่ย <laughs> โอเคผมสำหรับแอดออน MineMail ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่างไรถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย